มาดูลักษณะการวาดกนกรวงข้าว ขึ้นโครงสร้างโดยรวมทั้งหมดให้อยู่ในลักษณะของรวงข้าว โดยคร่าวๆตามครูโย่กันเลยนะครับ ลักษณะของกนกนี้จะอยู่ลักษณะเป็นกอเลียนแบบต้นรวงข้าว ส่วนลักษณะของลายหรือชนิดที่มาผูกลายก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นกนกเปลวหรือใบเทศก็ได้นะครับ มักประกอบกับลวดลายเคล้าด้วยภาพต่างๆ หลังจากที่เราวาดฟอร์มใหญ่แล้วก็มาวาดโครงสร้างของลายที่แยกย่อยออกมาเพื่อที่จะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีก ดูตามลักษณะที่ครูโย่ร่างเลยนะครับ ครูโย่จะผูกลายด้วยการใช้เป็นลายเปลวนะครับ พอเราได้โครงสร้างลักษณะของลายขั้นที่2แล้วขั้นต่อไปก็เพิ่มรายละเอียดเข้าไปในตัวลายแต่ละตัวได้เลย ดูกันตามที่ครูโย่วาดเลยนะครับ ส่วนใครที่ฝึกใหม่ๆก็ไปดูคลิปเก่าๆที่ครูโย่ได้สอนไว้ โดยเริ่มต้นจากการวาดลายพื้นฐานตัวกนกง่ายๆกนกตัวเดียว เพิ่มเป็น3ตัวหรือว่ากระจังต่างๆ พอเราเข้าใจและวาดจนคล่องแล้วเข้ามาอยู่ระดับขั้นต่อๆไปที่เพิ่มการผูกลายการใส่ลวดลายเข้าไปนะครับ เป็นการเรียนตามลำดับเพื่อที่จะให้เราไม่ดูยุ่งยากจนเกินไปและเข้าใจง่ายมีความสุขในการวาดนะครับทุกคนขอบคุณทุกๆคนมากนะครับสำหรับการรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ